Guys, we are back with My Only 12% episode 2. I'm excited. So I just found out that the YouTube version is a cut version. So I'm a bit annoyed because I don't have access to the uncut version because it's not available in my country. So I feel a bit annoyed because I don't like to watch cut versions. I like to watch the full things. So yeah, unfortunately I have to watch the uncut because it's unavailable in my country. But other than that, I'm excited. From the teaser, it looks like it was gonna get sick. So we're gonna see. If you're watching this on YouTube, obviously we still have guidelines. I'm not allowed to post the entire episode. Again, if you guys want to watch my reaction, please join my Patreon. Now, let's go. I love Earth. Guys, I've been reading some comments and I'm getting mad at people. <laughs> So I'm gonna be here to appreciate Earth.
วันนี้มีการบ้านอะไรบ้างนะ
เดี๋ยวยูจดมาเยอะเลยอะแต่ว่าเดี๋ยวให้ดู แต่ไม่ให้ลอกนะ
อ่ะ ได้ไง
ไม่ต้องไม่ต้องเลย
นะ
พูดอย่างนี้ทุกทีอ่ะ โอ้ย
งอนแล้ว
อย่าเพิ่งงอนเถอะดูก็ตอนเนี้ย ฟ้ามืดขนาดเนี้ยฝนจะตกไหมเนี่ย ขอร้องให้เพิ่งตกเลยนะคอยถึงบ้านก่อนเถอะ
ยูได้เอาร่มมาปะ
ไม่ได้เอามาดิก็ไม่คิดว่าจะตกนี่นะ
โห ฟ้าอย่างเงี้ย ฝนไม่ตกหรอกเชื่อเค้กดิ
Oh, really? <laughs>
บังดีๆอ่ะอย่าให้ฝนโดนหัว กลับบ้านไปก็รีบอาบน้ำจะได้ไม่ป่วย
ลอกคำพูดนภาออกมาจะชัดเลย
ไม่ต้องเลย
He's really taking care of him.
ไปถึงละ ตามเค้กมานะ
ได้ระวังลื่นนะเค้ก
Yep, this was exactly me yesterday. <laughs>
โอ้ โห ไม่ระวังเลยเละหมดเนี่ย
อะ
นี่
อ๋อ มันรีบอะเค้ก
โหเอาทิชชู่มาเช็ดเลย
รวมทั้งท้องฟ้า
Why did he even clean the shoes?
รวมดวงดา รา
Like, they went back in the rain.
รวมจักรวาลก็ยังไม่พอ
<laughs>
ไม่เป็นไร ขี้น้อยใจขนาดเนี้ยเดี๋ยวมางอนทีหลังทำไงอะ
ขี้น้อยใจอะไร เรื่องครีมติดเฮียเปาอะนะ
ไม่รู้
คนน้อยใจอ่ะ ไม่ใช่เค้กหรอกนะ จำได้นะตอนนั้นที่คิงกับเฮียเปาสนิทกันมากๆอ่ะมีคน
What?
ร้องไห้เพราะกลัว
Does he think he has a crush on her?
พี่ชายตัวเองไปรักคนอื่นมากกว่า
โอ้ ยเค้กเรื่องแต่ปีมะม่วงจะมาพูดอีกไปช่วยพาไปพวกดีกว่า
Oh, okay.
นภาคะมีอะไรให้อิวช่วยไหม
พี่ไง พี่ไง ไม่เอา
แล้วนี่เค้กคุยกับใครอยู่อะ
คุยกับพี่ลินอ่ะ
พี่ลิน พี่ลินไหนอะ
รุ่นพี่ม.5 ไง โคตรสวยอ่ะ
Oh,
แล้ว
I remember the teaser now.
คุย ทำไมอะ
It's gonna be
ก็
sad.
คุยกันอยู่อ่ะ แต่อย่าไปบอกกับคีมันนะ ชอบไปฟ้องแม่
อิวเค้ก ตื่นได้แล้วนะครับ 6:20แล้ว
ตื่นแล้วครับแม่
ลุกเลยนะสายแล้ว
That bed is so small.
ครับ
<laughs>
เนี่ย ป่วยจนได้
เจ็บคอ
งั้นวันนี้นอนพักแล้วกันเนาะ ไม่ต้องไปโรงเรียน
ไม่เอาอิวไปไหว
ไหวก็แย่แล้ว นอนไปเลยเดี๋ยวเค้กมา
เอ๊ะ อิวไม่อยากอยู่คนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวมาแป๊บเดียว แป๊บนึง เฮ้ย ร้องไห้ไหมเนี่ย
He's crying?
เป็นไง มันเป็นไง ตัวร้อนมาก
Oh.
ค่อยๆลุก ป่วยแล้วงองแงตลอดเลยเราอะ ถึงได้บอกไงว่าอย่าป่วย
มันห้ามได้ที่ไหนกันเล่าเค
ก็เมื่อวานตากฝนมาบอกให้กินยาก็ไม่กิน
ไม่รู้อ่ะ ยูไม่อยากหยุดอ่ะ
ไม่หยุดไม่ได้เดี๋ยวป่วยหนัก อย่างนอนอยู่บ้านสบายจะตาย
ไม่เอาอ่ะ อิวไม่อยากนอนอยู่บ้านคนเดียว
แล้วใครบอกให้อยู่คนเดียว
อยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่บ้านเป็นเพื่อนนี่ไง
แล้วพาวจะให้เหรอ
อืม บอกแม่แล้วว่าอยู่เป็นไข้ แล้วเค้กก็ปวดหัวด้วย แม่ก็เลยให้หยุด เดี๋ยวไปติดเพื่อนที่โรงเรียน
เด็กเลี้ยงแกะ
เดี๋ยวก็ทิ้งให้อยู่คนเดียวเลย
ไม่เอา
สบายไหม ตัวร้อนมาก หิวไหม เดี๋ยวแม่ยกข้าวต้มขึ้นมาให้กินด้วยกัน
ทำไมเค้กไม่ลงไปช่วยแม่ยกขึ้นมา
ให้ไปช่วยยกไงอะ อย่างเงี้ย รีบๆหายนะ มาลืมค่าพละมีสอบสมรรถภาพด้วย
โอ้ย พูดงี้อิวป่วยหนักกว่าเดิมอีกอ่ะ อิวไม่ชอบสอบสมรรถภาพเลยอ่ะ
ทำไมอะ สนุกดีออก เค้กนี่โคตรชอบเลย
ก็เค้กทำได้เค้กก็สนุกอะดิ
Feel like it's fun when you, yeah.
<laughs> อิวอ่ะก็ต้องออกกำลังกายบ้าง วิ่งแป๊บเดียวก็หอบมันจะเป็นลมแล้วเนี่ย
Some people are just not made for sport.
ไม่เถียงไว้แล้วเจ็บคอ
งั้นก็ไปแปรงฟันไป จะได้มากินข้าวกินยา แล้วก็นอน ไป
อืม อืม
โอ๊ย
หัวเราะอะไร
นอนเยอะๆนะ จะได้หายไวๆ
That's gonna hit him hard when he starts being distant because they're so close, like they're so touchy.
ก็แค่รู้ว่ารักเธอรักเธอรักเธอมันตัวใหญ่ทั้งโลกใบนี้เลยรวมถึงท้องฟ้า รวมดวงดารารวมจักรวาลก็ยังไม่พอ สำหรับฉันเธอคือโลกทั้งใบ หมดชีวิตและหมดถึงหัวใจฉันให้เธอ เธอคนเดียวรู้ไหมคำว่ารักฉันเก็บเอาไว้ให้เธอคนเดียว
I don't think he has any feelings though. It's just very, it's like his brother basically. I don't feel like he has feelings for now. He just really cares and worries about him.
โอ้โห สงสัยพายุจะเข้าเค้กลงมาเวลานี้
เวอร์แม่
ได้นอนปะเนี่ย หรือมัวแต่เล่นเกม
ใช้ที่ไหนอะเมื่อคืนนิวไข้ขึ้นเค้กเช็ดตัวให้ทั้งคืนเลยเนี่ย
อ้าว แล้วตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ก็ยังหลับอยู่เลยฮะแต่ว่าจับเมื่อกี้ก็ตัวเย็นลงแล้ว
อ๋อ แล้วน้องจะไปโรงเรียนไหวไหมเนี่ย อ่ะนั่นน่ะ ยกข้าวขึ้นไปกินกับน้องข้างบน แม่เตรียมไว้เสร็จแล้ว
ฮะ โอเคฮะ
ถ้าเกิดน้องไม่ไหวก็ให้น้อง นอนอีกวันหนึ่งแล้วกัน
ครับ
I mean, usually people don't get better in one day.
ไม่ ต้องยิ้มเลย เราอะ
เอ้า
ไปโรงเรียนไปไป้ไปไป
โอ เคก็ป่วยนะแม
ไปไป่ไปโอ้ป่วยจ้ะพ่อคุณป่วย
โอ้
ไปยกขึ้นไปเลย
โห
ป่วยการเมืองอะสิ
โอ้ยยกไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
ให้น้องกินยาด้วยนะ
ครับ
เอาเดินดีๆเดี๋ยวก็หกหมดอะ
โอ้ย
จริงๆเลยลูกคนนี้
มาดิพวกมึงไม่สาวกูแน่นอน
เชี่ยตกใจหมดเลย
เมื่อวานมีการบ้านปะวะ
มีเก็บเอาไว้ให้ ลำบากวิก
โอ้โหลำบากนิดหน่อยไม่ได้เลย
ครับไปครับไป
อ่าครับขอบคุณนะครับพี่ปาล์ม
ครับผม
ครับ
เออเมื่อวานคาบเลขอ่ะกูเรียกเลขที่มึงด้วย
กูเป็นบทเป็นเฮียอะไรวะชอบเรียกเลขที่กูอยู่นั่นอะ
ก็มึงชอบหลับไงหนมหวาน
โอ้โห
แล้วเสือกโดดเรียนอีก
นมหวานนมหวานป้า
หนมหวาน
กูก็ไม่ได้ตั้งใจโดดไปเล่า อิ๋วป่วย เมื่อวันก่อนกูตากฝนกันมา ตอนกลับบ้าน
เดี๋ยวนะกูถามจริง คนที่กูจามใส่หน้ามันไม่กระเทือนอย่างมึงเนี่ยนะจะป่วยเพราะตากฝน
ใครบอกว่ากูป่วยครับอีกอย่างนะเชื้อโรคกากๆอย่างมึงอะทำอะไรกูไม่ได้หรอก
งั้น มึงก็ยอมรับแล้วดิ
They are so typical teenagers, oh my god.
ว่ามึงอะสกปรกกว่ากู
ไม่หยุดเล่นมึงไม่หยุดเล่นใช่ไหมได้ อย่ามารับพรจากกูมา
เฮ้ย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 
เออแล้วอิวป่วยหายแล้วเหรอ
เออดีขึ้นละ
เออ อิวเลิกเก่งกับพวกกูยังวะ
เขาไม่ได้เก่งเว้ยเขากลัวพวกมึงเนี่ยเสียงดังกันซะขนาดเนี้ย
ฮะกูเนี่ยเสียงดัง
เบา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 หน่อยเบาๆหน่อย เพราะอย่างเงี้ยเขาเลยไม่รู้จะคุยอะไรกับพวกมึงไง
เออขนาดไอ้เค้กที่อยู่ข้างบ้านอ่ะอิวยังไม่คุยด้วยเลยตอนอยู่โรงเรียนแล้วมึงเป็นใครวะไอพี
เฮ้ย แต่กูอยากคุยกับอิวนะ
เออน่าแกล้งดี
น่าแกล้งเหรอ น่าแกล้งเหี้ยเลยแล้ว
เอง เอาไปดึงดอก
สัตว์ทำกันบ้านเป็นมึง
แกล้งเพื่อนกู
เออเดี๋ยวกูไปห้องน้ำหลังอาคารเกษตรแป๊บเจอกันในแถวเว้ย
ไอพีก็ไปด้วย
ไปดิ
งอแต่เช้าเลยเหรอวะ
นิดนึงมึงไปปะล่ะ
ไม่
จะดูดอะไรกันนักหนาวะเหม็นชิบหาย
จริงกลิ่นพวกมึงเนี่ยทำกูซวยแล้วละ
เออกูค่อยฉีดน้ำหอมมากินลูกอมเอาช่างแม่งเถอะ ไป
ไปเจอกันเว้ย
เออ ระวังด้วยอ่ะเดี๋ยวคนเห็นน่ะ
ไอ้เค้ก แล้วมึงจะเดือดร้อนอะไรวะ มึงเคยมีกลิ่นบุหรี่ติดแล้วโดนครูด่าเหรอ
Oh, you get in trouble with him?
ไปนานจัง จริงๆเลย เค้กสูบบุหรี่เหรอ
ฮะ ไม่ได้สูบ
เนี่ย แล้วไปติดมาจากไหน
อ๋อ พวกไอ้ผีกันดิ เอาอิ๋ว อะไรเค้กไม่ได้สูบ
รู้แล้วนะ
เอารู้แล้วแล้วไง ทำอะไร
จะให้เค้กเข้าใจไง
เข้าใจอะไร เค้กไม่ได้สูบจริงๆ ดมปากเลยอ่ะ
อืม อืมรู้แล้วนะ เค้กมานั่งเลย นั่ง
What is he showing him?
แล้วอ่านทุกเว็บที่อิวเปิดให้ดูเลย
หมดเนี่ยนะ
หมดนี่แหละ
โหอิว
ตั้งใจอ่านเลยไม่ต้องอูดีงอแงแล้ว
โอ้โห
อ่านสิเค้กตั้งใจหน่อย
เฮ้ย UFO
ไม่ไปไหนนี่ ไม่เชื่อเลยเค้กตั้งใจหน่อยอิวเปิดให้เนี่ยอ่านให้หมดทุกเว็บที่อิวเปิดเลยนะ อ่าน
อ่านก็ได้ ยิ่งกับครูอีก เชี่ย คุณแล้วขนลุก ทำต่อดีกว่า อ้าวไปไหนอะ
จะไปโรงอาหารน่ะ
กินยายัง
อืมกินแล้วแล้วนี่เค้กจะไปไหนอะ
ว่าจะไปเข้าห้องน้ำอะแล้วเดี๋ยวก็ไปเตะบอล
อ๋อ ก็ไปสิ
โอเค งั้นเจอกันหลังเลิกเรียน
เจอกัน
ก็ไปสิ
อ๋อ
ก็ไปสิ
เค้กเดี๋ยวค่ะ
Oh my god, he's
เค้กวิ่งมาเยอะน่าจะเหนื่อย
ป้าน้ำแดงแก้วหนึ่ง
ผมด้วยป้าแก้วหนึ่ง
เตะบอลมาเหนื่อยมากเลยเนี่ย
โอเค ขอบคุณครับป้า
ป้าครับงั้นเอาน้ำแดงเพิ่มอีกแก้วหนึ่งครับ
Oh, he's gonna bring it to him.
อิว
หืม
เป็นไรอ่ะทำไมดูทำหน้าแบบแปลก
เราซื้อน้ำแดงมา
ๆแล้ว
เค้กวิ่งมาเยอะน่าจะเหนื่อยอ่ะ เดี๋ยวเอาน้ำมาให้ แต่ว่า เราไม่อยากไปให้เองอะดิ
ทำไมอ่ะก็แค่เอาไปให้เอง
ก็คนเยอะอ่ะ
นี่เอาไปให้เลยเดี๋ยวน้ำละลายนะไปเร็ว แค่นี้เองไป
That really stresses him.
ไม่ต้องแล้วล่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่ไปทำอะไรต่อ
ตายแล้ว เค้ก เค้ก ตื่นได้แล้วลูก โอ้ ตื่นได้แล้วเนี่ยสายแล้ว
ก็รอตัวหน่อย
ไม่ต้องแล้วสายแล้ว ตื่นตื่น
กี่โมงแล้วแม่
6 โมงกว่าแล้ว
อายุไปไหนอ่ะ
ลูกแม็กแม่หมดน้องก็เลยไปซื้อให้อยู่อ่ะ
ทำไมไม่ปลุกเค้กอ่ะ
อ้าวแม่จะรู้ได้ยังไงเขาปลุกเราแล้วหรือเปล่าแล้วเราไม่ตื่น เสียงนาฬิกาดังลั่นบ้านยังนอนได้ ไปไปไป ไปตื่นตื่นตื่นลุกได้ละเดี๋ยวแม่จะลงไปแพ็คของต่อละ
I don't think you tried to wake him up. No, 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 no. Oh, he's playing distant.
เป็นไรเนี่ยทำไมไม่ทำให้ปลุก
เปล่าปลุกแล้วนะเค้กไม่ตื่นเองเปล่า
ปกติก็ยังปลุกให้ตื่นได้เลยเป็นไร งอนนะ ไอ้ดูนะ
ไหนบอกให้เราเมย์มาแล้ว
งอนไร
ไม่ได้งอนนอนอะไรเข้า
You can clearly tell he's mad, but I love this song.
เข้าที่ ระวัง ปิ้ว เย้ ต่อไปซีอิ๊วทอฟฟี่ แล้วก็ไอพีค
The names they have is so funny.
พร้อมนะอิ๊ว
Cream, cake, toffee.
เข้าที่ ระวัง เฮ้ย
Are you kidding me? That was like...
อย่ามุ่งอย่ามุ่งอย่ามุ่งไปตาม
Did he faint?
เร็ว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 
เฮ้ยพวกมึงมียาดมปะ
ไม่ได้เอามาตลอด
กูก็ไม่มีว่ะ
I thought he tripped.
ไม่ต้องมุงนะครับไม่ต้องมุงเร็วเร็วไปตามที่ห้องพยาบาลกันด่วนเลย
โอเคไหมอิ๋ว
Oh my god.
เค้กจะเล่นเกมเหรอ
เปล่าเค้กคุยเอ็มอะนัดพี่ลินไว้
ถ้าไม่สนใจอีกอ่ะอิวจะกลับบ้านแล้วนะ
เค้กนัดพี่ลินไว้แล้วดิ
เราอายกับมันอะ
กูกับอิวไม่เคยมีพื้นที่ส่วนตัวเลย
แต่มึงอ่ะ มีพี่ลินไง ถ้ามึงจะอยู่กับอิวไปได้ตลอดเปล่าวะ มึงก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตัวกันบ้าง
Well, yeah, the personal space thing, I totally understand. So, like, obviously they're super young, but he's very clingy, like, very, very clingy. Like, also very touchy. So I guess he's used to it now, and as soon as he doesn't do that, like, as soon as he's not clingy or not touchy, then you know something's wrong. Like, you can clearly tell he's mad. So I guess, yeah, it's gonna be tricky because like their relationship is very, it's very like brothers, but I would say even brothers don't like are not like that. Like it's very, because I don't feel like they're best friends. Like it's kind of best friends, but only in their house. Like they don't act like best friends when they're at school. So it's really like a weird relationship that they have. I feel like Yu obviously knows he has feelings, so he's acting like kind of like a boyfriend, but Cake is very like, Cake is typical teenager, very immature, very like does not care about anything. Obviously, he's gonna be interested in all the girls. Like it's very typical, so it's just normal. But yeah, I feel like I'm really feeling for you because it's reminding me of I Told Sunset About You. <laughs> And I just feel for them. Like, it's just so sad, you know, when you love someone, you see that it can't happen, and you're so young. And it's the worst is when you see that person every day when they're like so close to you. Because when you don't know them, or when you like have a crush from the distance, I guess it's probably easier than here where I feel like Iu is gonna have to set boundaries, because in the end he's gonna get hurt. So he needs to be the one setting the boundaries. Like he needs to stop, I think, being too touchy. He needs to stop, like maybe like not hug him when you sleep, because you're gonna get sad when he gets a girlfriend. That's gonna break his heart. Like he's too attached. He needs to start like distancing himself. <gasps> Now I'm wondering, how is Cake gonna start having feelings? Like what's gonna... I need to rewatch the trailer. I need to know what's gonna trigger his feelings. I guess as soon as he's gonna start losing him, but For now, I really don't think that he has feelings. I just feel like he cares for him. He just doesn't know what that is. Like, he doesn't know that that could be love, you know? I really love the setting. Like, I love like them being in their little province, and I like that it's really focused on the two of them and their own world. Yeah, it's really reminding me of I Told Sunset About You. Like, I really love I Told Sunset About You <laughs> like, so much. <gasps> But this is giving me the same vibe. Like, we're gonna go through the same thing. I don't know. So yeah, I really loved it though. Santa and Earth together, they're just perfect. <laughs> Like, they're a perfect pair. And I don't know, I feel like Earth is portraying his character so well. Like, I could see that, like, just teenager. I'm sure there's a teenager somewhere in this world that is exactly like you, like, for sure. And I feel like it's really good, like, how Earth is portraying him. So yeah. <laughs> Guys, thanks so much for watching. Hope you enjoyed. Let me know your thoughts, how you feeling, and I will see you next episode. Bye.